สวัสดีครับ อยู่กับผม DJ.NOMAD นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสั้นๆกับหนังเรื่อง The Marvels นะครับ แล้วก็จะมาชักชวนเพื่อนๆเนี่ยไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้สำหรับผมก่อนนะ ผมให้อยู่ที่ 7 เต็ม 10 ทำไมถึงให้ 7 เต็ม 10 ก็มารับฟังกันเลยนะครับ ผมก็จะพยายามไม่สปอยนะครับ ก็จะมาบอกคร่าวๆว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรก่อนไปดูหนังเรื่องนี้กันนะครับโดยหนังที่เราควรไปดูก่อนไปดู The Marvels นะครับ ก็จะมีด้วยกัน 3 เรื่องนั่นก็คือกัปตัน Marvel นะครับ ที่เป็นจุดกำเนิดของกัปตัน Marvel หรือแครอนะครับผม แล้วก็มีซีรีส์เรื่อง WandaVision นะครับ ที่เป็นจุดกำเนิดพลังของสเปกตรัมหรือโมนิก้านั่นเองนะ แล้วก็มีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปนั่นก็คือ Ms.Marvel ที่เป็นจุดกำเนิดพลังของแกมมาลานะ ถ้าเราไม่ไปดู 3 เรื่องนี้เนี่ยเราก็จะงงๆในพลังของพวกเขา แต่ว่าถ้าไม่ดูเลยก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่อินเท่าไหร่นะครับ เอาละครับมาถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดว่าทำไมเราถึงให้คะแนนแค่ 7/10 นะครับ ด้วยความที่ว่าหนังฮีโร่ช่วงนี้ทำออกมาเยอะ มีทั้งเรื่องที่ดีบ้างเจ๊งกระบงบ้างนะครับ ซึ่งเอาหลักๆเลยก็หนังเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ได้แย่ไม่ได้ดี ก็เป็นหนังที่ดูสนุกดูได้เรื่อยๆนะครับสำหรับบางคนก็อาจจะเบื่อเนาะ ด้วยความที่ว่ามันมีแต่ฮีโร่หญิงอะไรพวกนี้ใครไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบเลยเนาะสำหรับผมผมรู้สึกว่าก็ดูแล้วสนุกดีนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ในเรื่องของการดำเนินเนื้อเรื่องนะครับที่มันเปิดมาเนี่ยมันมีหลายจุดที่แบบอ้าว แค่นี้เหรอจบแล้วเหรออย่างเช่นดาวคลีที่กัปตันมาเวลเข้าไปทำลายตัว AI นะครับแล้วก็ไม่ได้บอกว่าทำไมหนังมันถึงเป็นอย่างนี้ชาวคลีมันถึงแค้นอะไรมันถึงแบบดิ้นรนขนาดนี้ทำให้มีตัวร้ายอย่างดาเวนนะครับที่เป็นตัวดำเนินเรื่องแล้วก็ยังมีปมอีกปมที่แบบเอ้าแล้วก็แบบคุยเสร็จนะในหนังก็ดำเนินเรื่องต่อไปก็ไปนู่นเลยดาวของชาวแลกหน้าที่ดาเวนเนี่ยจะไปบุกดาวดวงนี้ต่อนะ ก็ไม่ได้บอกว่าแครอไปทำอะไรที่นั่นนะครับแค่บอกว่าเอ้ยเหมือนมาที่ดาวนี้แล้วก็มีความสัมพันธ์อะไรกันกับดาวนี้ ซึ่งก็แบบอ้าวแค่นี้เลย คือแบบเหมือนแบบรวบลับเกินอ่ะเรารู้สึกว่าเอ้ยเรายังไม่ทันได้อินไม่ทันได้รู้เรื่องราวเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่รู้สึกว่าประทับใจนะครับก็คือมีแมวในเรื่องนะฮะแมวเนี่ยมันก็ไม่ใช่แมวหรอกมันก็เป็น สัตว์ประหลาดฟอร์เคนนะฮะก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งในจักรวาลนะครับที่มีหนวดปลาหมึกอย่างที่เรารู้จักไอ้กู๊ดเนี่ยนะ ก็มีอะไรที่แบบ สนุกดีนะครับก็เป็นฉากที่แบบเฮฮาเล็กๆน้อยๆนะครับก็แบบทำให้เรารู้สึกสนุกเพลิดเพลินกับมันไปได้เนาะหลังจากหนังดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาถึงที่จุดจบของตัวร้ายบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมันแบบไม่ค่อยดีเลยมันแบบง่ายไปแต่ผมมองว่ามันก็สมเหตุผลแล้วเพราะว่าแบบก็เป็นอย่างนั้นนะหนังมาเวลมันก็ควรจะมีอะไรแบบนี้บ้างเนาะมันก็เลยไม่ได้แย่ไม่ได้ดีสุดท้ายหนังมันก็ happy ending นะมันก็ไม่ได้แย่ไม่ได้ดี ซึ่งก็มีเซอร์ไพรส์เล็กน้อยตอนจบนะก็ประมาณนี้แหละซึ่งตัวหนังก็บอกเลยว่าโอเคไม่ได้แย่ไปดูได้ครับแต่ว่าถ้าแบบอยากได้แบบความตื่นตาตื่นใจก็ไปดูในระบบ IMAX นะครับก็รู้สึกว่า มันแปลกใหม่ดีเนาะมันด้วยความที่ว่ามันเป็นระบบ 3D นะครับอันนี้ผมไปดูที่ IMAX รัชโยธินนะครับที่อื่นๆไม่แน่ใจว่าเป็นแบบ 2D หรือเปล่าเนาะก็เป็นประมาณนี้ครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ